เอ้า ที่มอน
เอ้า
แมงจะคามเด้อพี่น้อง เราก็มาเก็บแมงคามกันนะจ๊ะ โอ้ <laughs> ไปใส่เบิดล่ะ นี่เบิดล่ะเธอ นี่ได้หาหกตัวแล้ว แมงกวางแมงคาม เออแต่สันมันแห้ง ปาดแมงคามมากี่ลายเนี่ย เต็มต้นเลยได้ตัวนี้เนี่ย <laughs> โคตรหลาย
คือบ่ถ่ายตอนมันสั่นตอนเก็บมันหมุนดิ
เออย่ออย่างถ่ายเอา
เอ้ามันตกแล้วจ้ะ
ให้เขาเบิ่งมากี่ลาย
อ้ามันตกเท่า
อ๋อโคตรลายเลยพี่น้อง ลายแห้งต้นเป็นเตี้ยๆนึงไหม โอ้ แมนเบิร์ดมีแต่แมงขามเลย โอ้เต็มเลย ลายเป็นลาย ลายแห้งโอ้ แมนเบิร์ดตามต้นใหม่ โคตรลายเลย นี่ก็แมนโอ้สองสามโตไปได้นี่ อือหือเนี่ย เตี้ยๆอันนี้ไหมโอ้ โห ลายเนี่ย โคตรลาย เตรียมสิมาเก็บเตี้ยๆเองต้นมัน ต่ำๆนะ ในป่ามันเนี่ย มันก็โคตรสูง มันข้ามโคตรต่ำ
ได้มาเก็บมัน
มันมีขู่ก็ผูกอะไรแล้วเตะไปได้นี่ ป่ามัน
โอ้เท่าโหเลย
ทุกคนครับ มันเยอะมากเลยนะทุกคน